ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ด้านในวงเวียน ของปอยเปตนะครับ ซึ่งเป็น เดินลึกเข้ามาอีกนิดหนึ่งมาดู ยามเช้า ของคนที่นี่ ก็ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะย้อนให้ดูข้างหลัง ที่ไดมอนด์ แกรนด์ไดมอนด์ครับ เดี๋ยวจะมีคนทักมาอีก ที่โดนไฟไหม้เขาทุบแล้วตอนนี้ แล้วก็ฝั่งรีสอร์ทผมก็นึกว่าไม่ไหม้ฝั่งรีสอร์ทก็ไหม้มาเหมือนกัน ก็ทุบไปแล้ว เดี๋ยวนี้ก็คือทรอปิกาน่า เดี๋ยวมันจะ พาเดินดูบรรยากาศ ยามเช้าที่นี่เขาทำอะไร ทางโน้นก็ มีลัคกี้สตาร์นะครับ 369 นี่ก็เป็น hotel เป็นโรงแรมเขาครับ นี่ก็ตึกสูงๆเป็นธนาคาร ตรงนี้เป็นวงเวียน ซึ่งเขาก็ ตกแต่งเพิ่งจะเสร็จ อันนี้เป็นท่ารถโดยสารเขานะครับ เป็นเดี๋ยวนี้ ไม่มีสถานีรถโดยสารผมเข้าใจว่าอย่างนั้นก็เป็นร้านเหมือนคล้ายๆรถตู้คิวรถของใครของฝันนี่ก็ใช่ครับ ที่เรียงกันไปก็มีแต่ท่ารถโดยสาร ประมาณนั้น นี่ยังเช้าๆอยู่ข้างนั้นก็ เป็นคาสิโนครับ ส่วนด้านขวามือผมก็เป็นคาสิโนเล็กๆแต่เหมือนจะไปทางเกล้งโสเจ๊ง อันนี้เป็นสถานีตำรวจ ของปอยเปตนะครับ Police Station Border มันก็เหมือนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองอะไรประมาณนี้ ก็ยังอยู่ที่วงเวียนใกล้ๆแกรนด์ไดมอนด์ ก็ให้ดูส่วนรถตู้นั้นก็ เป็นประเภทที่ว่าคนเหมาเหมือนนักท่องเที่ยวเหมาไป อย่างจะไปนครวัดนครธมอะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าใครจะไปเที่ยวก็ มาต่อรองราคาตรงจุดนี้ได้ ฝากดีได้ ฝากไร้เสียครับ ประมาณรถตู้ ส่วนรถโดยสารก็จะมีสี เขียวสีส้มเป็นคิวรถของใครของมัน วันนี้ก็บรรยากาศมองไปทางบอร์เดอร์ พาร์ค ก็ตรวจคนเข้าเมืองส่วนอันนี้ก็คือถนนเมนครับถนนนี้จะไป นั่นครับ นครวัดนครธม ก็วิ่งตรงเข้าไปนี่เลย ก็ที่เห็นรถ สามล้อที่แรกผมนึกว่ารถรับคนเข้าคาสิโนครับเป็นรถสามล้อรับจ้างก็เหมือนบ้านเราแต่ทำคนละแบบคนละสไตล์ อันนี้ก็จะให้ดูนี่คนที่มานั่งรอรถ โดยสารนะครับเป็นบริษัท รถโดยสาร ของแต่ละบริษัทของใครของมัน ตอนนี้ไม่มีเหมือนกับสถานีรถโดยสารแล้ว ครับเขาก็ จะมารอรับผู้โดยสาร เนี่ยเป็นคิวของใครของมันกัน อันนี้เป็นตลาดกึ่งคล้ายๆตลาดมันก็ไม่เชิงขายส่งครับแต่ตอนเช้าคนยังไม่มีเนี่ยครับเป็นท่ารถโดยสาร ของอีกบริษัทหนึ่ง <laughs> แต่มีภาษาที่ ภาษาเขมรนะครับ นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งมีทั้งรถแท็กซี่รถเก๋งรถตู้รถบัส50ที่นั่ง ก็อันนี้ก็จะบอกชัดครับไปประเทศไทยหลายจุดเหมือนกัน ที่ผมแปลกใจโน่นไปถึงสุราษฎร์ธานีครับป้ายโดยสารที่บอกไว้ ปอยเปตนี้น่าจะอยู่ในเขตของจังหวัดบาเตียมันเจย ประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็คือแบงค์ ธนาคาร ของทางปอยเปตแล้วก็เข้าเดินลึกเข้าไปก็ คงสภาพไม่ต่างกันนะครับมันก็มี มอไซค์รับจ้างอะไรเหมือนบ้านเราส่วนที่เห็นรถทัวร์เหมือนกัน ที่จอดเรียงรายอยู่นั่นครับ ก็เป็นบริษัทรถทัวร์โดยสารนั่นแหละครับ ของแต่ละบริษัท คนในพื้นที่เขาก็คงรู้ดีส่วน คนที่ไม่ค่อยมา หรือ นานๆมาเหมือนผมก็คงไม่รู้เรื่องนะครับ พูดคนละภาษาแต่เดี๋ยวนี้เขาจะมี Google แปลภาษาแล้วนะครับผมลองแล้ว ก็สื่อสารกันได้ดีพอสมควร ด้วยการพูดภาษาไทยให้มันแปลภาษาเขมรแล้วก็ให้เขาดู แล้วก็สับมาให้เขาพูดเขมรมันก็แปลมาเป็น ภาษาไทยเราก็พอสื่อสารพอซื้อของกินได้ครับก็คงจะไม่เข้าไปลึกกว่านี้ครับเพราะว่า ยามเช้ารถ ก็วิ่งเหมือน เขาก็คงวิ่งปกติ ของเขาแหละแต่เราไม่ชินการเดินรถคนละข้างกับบ้านเรา นี่ก็เป็นท่ารถโดยสารครับ ที่จอดรถส่ง ผู้โดยสาร ก็ คงเป็นบริษัทของใครของมันเขาก็มีเก้าอี้ไว้ให้ผู้โดยสารนั่งอยู่ประมาณนั้น ส่วนรถ สินค้าเมื่อก่อนนี้จะ มาเข้าด้านนี้เยอะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี เขาไม่ให้รถสินค้าผ่านเส้นนี้แล้วเขาให้ไป เข้าอีกด่านหนึ่ง ประมาณนั้น อันนี้ก็ ให้ ถ่ายให้ดู ยามเช้าก็ไม่ใช่ตลาดครับตลาดจะเป็นอีกที่หนึ่งผมก็คงจะยังไม่เข้าไปวันนี้ ไว้โอกาสหน้า ดูสภาพของแกรนด์ไดมอนด์ครับ ที่โดนไฟไหม้แล้วก็ใกล้เข้าด่าน ตรวจคนเข้าเมืองทางฝั่งปอยเปตอันนี้ไดมอนด์แกรนด์ไดมอนด์ครับ นี่ก็เป็นความสับสนวุ่นวาย ของหน้าด่านยามเช้า อันนี้ก็เป็นคาสิโนอีกที่หนึ่ง